เพื่อนๆนะ มื้อนี้สิเฮ็ดคลิปเอ่อสิอยากบอกเพื่อนๆผู้ติดตามเอ่อผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่เด้อค่ะนะ เวลาที่มาคอมเมนต์ข่อย ตัวข่อยนี่ล่ะบ่ต้องใช้คำว่าสาธุเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮาข่อยเองข่อยก็เป็นแค่คนธรรมดาข่อยบ่แม่นร่างทรงบ่แม่นผู้ปฏิบัติธรรมนะคะเด้อคลิปทั้งหลายที่ข่อยเฮ็ดลงให้ผู้เจ้าเบิ่งมันเป็นแค่คลิปที่เฮาเตือนสติกันนะคะเอ่อในเรื่องของความเชื่อความหยังก็แล้วแต่ความศรัทธาเพราะว่าหยังข่อยเฮ็ดคลิปลงน่ะเพื่อเฮาน่ะเฮามันอยู่ใกล้กับของหมู่นี้แล้วยุคนี้สมัยนี้ตอนนี้สังคมเฮาน่ะกำลังมีข่าวเรื่องหมู่นี้เป็นกระแสนะคะอยากแค่อยากอ่าเฮ็ดให้ทุกคนน่ะมีสติยับยั้งคิดยับยั้งใจเจ้าของว่าการที่เฮาสิเชื่ออิหยังง่ายๆอ่าแค่เขามาเว้าหรือเขามาโพสต์คลิปลงให้หมู่เจ้าชักชวนหมู่เจ้าให้เชื่อจั่งซั้นจั่งซี้แล้วข้อยสิเฮ็ดคลิปนะเตือนสติทุกคนว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันพิสูจน์ได้นะคะและอีกอย่างข้อยเฮ็ดคลิปลงมาเพื่อสิดึงสติข้อยบ่ได้มาสอนไผข้อยบ่เคยเอ่อบวชพราหมณ์บวชชีข้อยบ่เคยบวชแต่ว่าข้อยเป็นห่วงพี่เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละว่าสังคมเฮาซุมื้อเนี่ยมันเจริญก้าวหน้ามันมีแต่เรื่องหมู่นี้เข้ามาบางคนก็เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งเงินเสียเวลา <coughs> เสียสุขภาพจิตเฮ็ดให้ครอบครัวลำบากญ้อนคำว่าความเชื่อแบบงมงายบ่ลืมหูลืมตานะคะคันสิคอมเมนต์ก็คอมเมนต์อย่างอื่นบ่ต้องคำว่าสาธุนะคะเพราะว่าข้อยบ่แม่นพระข้อยบ่แม่นนักปฏิบัติธรรมข้อยบ่แม่นแม่ชีนะคะบ่แม่นผู้วิเศษ <coughs> นะคะแต่ว่าแค่อยากเฮ็ดให้เฮ็ดคลิปให้พวกพี่พี่น้องทุกคนน่ะ <coughs> อย่าหลงอย่างมงายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างน่ะคันเฮาบ่คิดซะก่อนบ่พิจารณาซะก่อนสิ่งที่มาตามมาก็คือความทุกข์อกทุกข์ใจของคนในครอบครัวเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เสียเงินโดยใช้เหตุนะคะนั่นแหละค่ะข้อยจึงอยากเฮ็ดคลิปลงให้หมู่ให้หมู่ให้พวกได้เบิ่งว่าคัน คันเฮาเชื่อแบบบ่ลืมหูลืมตา มันสิเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้ฝากไว้ให้พี่ให้น้องได้คิดพิจารณาเอาเด้อค่ะ และอีกอย่างข้อยบ่ได้มาสอนธรรมะผู้ใดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหยัง ทุกคนน่ะ <coughs> มีครอบครัว มีความคิดเป็นของเจ้าของอยู่แล้ว บ่จำเป็นต้องสอนเรื่องธรรมะ คันผู้ใดอยากฟัง ใฝ่ ฝักใฝ่ในธรรมะก็ในยูทูบ ในอิหยังมีเบิดที่เขาสอนนะคะ แต่ว่าเฮาสิประดัดปฏิบัติได้จั่งใด มันก็อยู่ที่กับตัวเฮาเองนะคะ บ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นดอกหม่องหั้นนะคะ เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วเนาะค่ะ ข้อยก็เป็นแค่คนธรรมดา ทำมาหากินไปซุมื้อ เฮ็ดงานงกๆ คือบ้านคือเมืองเขานี่ล่ะค่ะนะคะ เอาจั่งซี้นะคะ ต่อไปนี้เฮาก็เป็นแค่หมู่กัน เป็นพวก เป็นหมู่เพื่อนกันในเฟซบุ๊กนะคะ บ่จำเป็นต้องมาสาธุนะคะ อ่า คอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ไปอย่างอื่นนะคะ เอ่อ ข้อยหวังดีกับทุกคนนั่นแหละ เพราะบ่อยากให้ไปตกหลุมพรางของคนที่เขามาหลอกลวงเฮา บ่ว่าสิมาในรูปลักษณะใดก็แล้วแต่นะคะ เออ คันบ่อีหลีบ่ คันมันบ่แม่นบ่เชื่อก็คือนั่นล่ะค่ะนะ มันก็คือว่าบ่แม่นนั่นล่ะนะคะ ขอ ขอให้ทุกคนตั้งสติให้ดีๆนะคะ เออ เงินทองซุมื้อนี้มันหายากเด้อค่ะเด้อ เออ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ